ส่วนทางด้านของ DSI นะครับก็เตรียมประชุมพนักงานสอบสวนเพื่อพิจารณาเหตุผลครับของการขอเลื่อนรับทราบข้อกล่าวหาของแกนนำม็อบประชาธิปัตย์ขณะที่บรรยากาศในช่วงเช้านะครับของการรับทราบข้อกล่าวหายังไม่มีทนายหรือแกนนำม็อบประชาธิปัตย์เดินทางเข้าพบพนักงานสอบสวนครับ บรรยากาศที่กรมราชทัณฑ์ซึ่งกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSI ใช้เป็นสถานที่สำหรับแจ้งข้อกล่าวหากรณีการชุมนุมทางการเมืองกับแกนนำคณะกรรมการประชาชนเพื่อการเปลี่ยนแปลงประเทศไทยให้เป็นประชาธิปไตยที่สมบูรณ์อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขหรือกปปส.เป็นไปด้วยความเงียบเหงาครับมีเพียงแต่พนักงานสอบสวน DSI เจ้าหน้าที่กรมราชทัณฑ์และตำรวจจากสถานีตำรวจภูธรเมืองนนทบุรีประมาณ 30 นายคอยดูแลรักษาความปลอดภัย โดยแกนนำม็อบประชาธิปัตย์ ที่ถูกออกหมายเรียกให้มารับทราบข้อกล่าวหาในวันนี้มีทั้งสิ้น 20 คน คือ 1 นายสมศักดิ์โกไสยสุข 2 พระพุทธอิสระ 3 นายสาวิทแก้วหวาน 4 นายสาธิตเซกัน 5 นายกิติชัยสายสะอาด 6 นายคมสันทองสิริ 7 นายสนธิยานชื่นฤทัยในธรรม 8 นายพิเชษฐ์พัฒนโชติ 9 นายมั่นแม่นกะการดี 10 นายประกอบกิจอินทอง 11 นายนัสเซอร์ยีมะ 12 นายพานสุวรรณณแก้ว 13 นายสุริยันทองหนูเอียด 14 นายสำราญรอดเพชร 15 นางนาตยาแดงบุงา 16 นางรังสีมารอดรัศมี 17 นางทยาทีพสุวรรณ 18 พลอากาศโทวัชระฤทธาคณี 19 พลเรือเอกชัยสุวรรณภาพ และ 20 นายถวิลเปลี่ยนสีครับ ซึ่งทางพนักงานสอบสวนคาดว่าแกนนำม็อบประชาธิปัตย์ทั้ง 20 คน จะส่งทนายความผู้รับมอบอำนาจมายื่นเรื่องขอเลื่อนการรับทราบข้อกล่าวหาออกไปอีกหนึ่งนัดจนกว่าจะมีการปฏิรูปประเทศไทยก่อนการเลือกตั้งเหมือนแกนนำม็อบประชาธิปัตย์ทั้ง 28 คนที่ผ่านมา และในเวลา 14 นาฬิกาพนักงานสอบสวนจะมีการประชุมเพื่อพิจารณาเหตุผลการขอเลื่อนรับทราบข้อกล่าวหาของแกนนำม็อบประชาธิปัตย์ทั้งหมด พร้อมพิจารณาว่ามีเหตุสมควรให้เลื่อนการรับทราบข้อกล่าวหาหรือไม่ก่อนที่จะมีการดำเนินการออกหมายเรียกอีกครั้งเพื่อยื่นคำร้องต่อศาลเพื่อขอให้ออกหมายจับตามทางนี้ครับการพิจารณาดังกล่าวเป็นดุลพินิจของพนักงานสอบสวนครับ